คือเป็นของธรรมชาติที่หาได้ยากอะพี่หินที่จะหารูปร่างทรงลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าใครที่ได้ครอบครองเนี่ยก็ สาวติดอะบอกแค่นี้ หน้าวะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือผีป่านะผีไม่ใช่ผีป่าธรรมดาโคตรพ่อโคตรแม่ผีป่านะ ผมเดินทางออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะครับ ก็เมื่อคืนมันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายพี่ที่ ผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูกันนะครับ นะ ตกมืดๆเนี่ยหญิงบ้านป่าคนนั้นมาหาผมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำข้าวของอาหารมาให้ผมเต็มเลยมีน้ำพริกด้วยที่ผมดูเมื่อกี้ผักเผือกต่างๆมากมายนะครับ ก็จากลากันด้วยดีครับพี่นะผมแล้วก็หญิงบ้านป่าคนนั้นสวยมากนะหน้าตาเขาสวยมากขาวมาก นะครับก็สมดังที่คำโบราณบอกนะครับ นะหาช้างเผือกต้องหาในป่าพี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู ของวิเศษที่ทองกวาวให้ผมมาเหมือนว่าจะเป็น ปลักขิดหินนะครับผมหาได้ยากมากนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆเพื่อนๆดูกัน นะ ตอนนี้ผมหาจับปูได้2ตัวปูตัวใหญ่ๆเลย นะใสๆเลยกล้ามเขาใสมากน่าทานมากพี่ นี่นะครับ ให้ดูกล้ามปู ใสมากดู กล้ามปูใสมากน่าทานมากดูทุกคนดู น่าทานไหมล่ะแบบนี้ นะจับมาได้2ตัวครับ นะตอนนี้ผมกลับมาถึงยังห้างของผมละ นี่ ห้างที่ผมได้มาเจอกับทองกวาวครั้งแรกก็ณห้างตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปดูด้านบนเลยว่า ยังนั่งได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลำธารบรรยากาศณที่แห่งนี้ นะครับ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาพักทำอาหารกินก่อนนะหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ปลักขิดหินให้พี่ๆดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมหุงข้าวหุงปลากินกันก่อนนะครับทุกคน วันนี้ผมจะหุงข้าวโดยการใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับเพราะว่ากระบอกไม้ไผ่เนี่ยเขามีความหอมอยู่ในตัวนะ ก็ทุกคนก็ลองเอาไปนำไปใช้ดูนะครับเราเจาะรูให้เขาได้แบบนี้ นะแล้วก็เก็บฝาปิดเขาไว้ด้วยนะ ใส่ข้าวสารลงไป เสร็จแล้วเอามาตั้งไฟเลยครับทุกคนแบบนี้นะตั้งไปเลย สุกเอง มาดูกันว่า หญิงบ้านป่าให้อะไรผมมากินบ้างนะ ดู ผักเต็มเลยนะน่ะผมต้องแบกมา อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นไส้สัตว์นะไส้สัตว์ เดี๋ยวจะต้มไส้สัตว์กินวันนี้แล้วก็มีเลือดด้วยถุงนึง ที่เขาให้มานะครับ อันนี้เป็นหม้อที่บ้านของยายเพิงนะครับก็ ผมถามว่าหญิงบ้านป่าว่าขอหน่อยได้ไหมขอกลับมาได้ไหมเขาบอกว่าได้ นะครับเพราะว่าผมกลับมาในป่านะผมไม่มีหม้อข้าวนี่ลำบากมาก มีน้ำพริกด้วยนะ นี่เต็มเลยพี่ มีน้ำพริกครับแล้วก็ มีไส้สัตว์ แล้วก็มีเลือดนะครับผม นะเขาให้ผมนะ แล้วก็ดูผักที่เขาให้ดิ โอ้โหมะเขือยาว เต็มเลยพี่ดูดิ อันนี้กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเนี่ย นะเดี๋ยวเราทำกินกัน นี่ครับดูวิธีการหุงข้าวพี่ตั้งไปแบบนี้เลยเดี๋ยวข้าวสุกเองไม่ต้องกลัวว่าไม้ไผ่จะไหม้นะครับมันไหม้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไหม้ไปไม่ถึงข้าวหรอกมันมี น้ำรองไว้ชั้นหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูห้างหน่อยว่ายังสมบูรณ์ใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ทำแกงอร่อยอร่อยกินกันครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านนี่ต้องกลับไปตัดเผ้าตัดผมแล้วนะพี่นะ ผมต้องเอายางมัดผมแล้วพี่ผมมัน แทงลงมาแสบลูกตามากเลยนะครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องเคียงกันครับ มีกระเทียมหัวหอมแล้วก็พริกนะครับผม วันนี้ทำแกงไส้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นไส้สัตว์นะครับ ที่ แม่หญิงชาวป่าให้ผมมานะ นี่ก็เป็นครกบ้านๆนะครับผมนะคนสมัยก่อนเขาใช้วิธีนี้แหละทำ อาหารกันนะ ไม้ไผ่นี่ประโยชน์เขาเยอะมากพี่ นะครับทำเสื้อก็ไม้ไผ่ก็ได้ทำกระดาษเขียนเนี่ยเขาก็ทำมาจากไม้ไผ่ นะเสื้อผ้าสมัยก่อนเขาก็ทำมาจากไม้ไผ่ประโยชน์นี่เยอะจริงๆเลยพี่ไม้ไผ่นะครับ ข้าวน่าจะใกล้สุกแล้วแหละครับผมยกลงเลย ผัดเครื่องเคียงให้หอมเลยนะครับ ทั้งขี้ทั้งไส้มันใส่ไปหมดพี่ ตั้งแต่ลากับทองกวาวมาเนี่ยอยากกินของอะไรที่มันแซ่บๆนี่ไม่รู้เป็นไรนะครับผม อันนี้ผมอยากกินเองนะก็เลยขอให้หญิงบ้านป่าหามาให้เขาก็หามาให้ได้นะ สุดยอดเลย แต่ต้องกินให้มันสุกๆหน่อย อ๋อ อย่างนั้นลาบน้ำตกอ่ะพี่ พอเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่า อย่างกับทำลาบน้ำตกอ่ะหน้าตาโอเคอยู่นะน่าทานอยู่นะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูฝีมือการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่กันว่าข้าวจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับ มาจะผ่าตรงนี้แล้วแหละ อือฮึ อือฮึ อืม โอ้ว้าว โอ้ โหหอมมากอย่างกับข้าวหลามพี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้โหนิ่มด้วยนะ ป๊าดพี่จ๋า ในป่าได้กินอย่างนี้ถือว่ามีบุญนะเนี่ย ข้าวสวยมาก ข้าวหอมมาก ข้าวสวยกินกับแกงร้อนๆครับ ร้อน อือหือ อือหือ ตับนะครับผม อือหือ บุญยอดมาก โอ้ ร้อนร้อน อือหือ อือหือ ร้อน มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้บอกทุกคนคือว่าผมได้เจอกับรองเท้าของผมแล้วนะ ระหว่างที่กลับมาตามทางนะครับ ก็เจอมัน กระจัดกระจายอยู่พี่ตรงนี้คู่หนึ่งเดินไปอีกหน่อยก็เจออีกคู่หนึ่งนะครับ ก็กลับมาเจอรองเท้าผมละก็โชคดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู เขาเรียกว่าอะไรนะปลักขิกหรือเปล่านะที่ทองกวาวทิ้งไว้ให้ผมนะ ก็บอกเลยว่าของชิ้นนี้เนี่ย สาวติดแน่นอนพี่ เห็นไหม อันนี้ขออภัยนะพี่นะมันคล้ายๆกับรูปอวัยวะเพศเหมือนกันนะนี่ มันเป็นลักษณะประมาณนี้ คนเห็นไหม แล้วก็เขาจะมีตรงนี้ด้วยดูดิ นะครับ มันเป็นหินที่แปลกมากๆครับทุกคน นะพี่ๆดูดิแปลกไหม ครับ ไอของพวกนี้อ่ะมันเป็นของจากธรรมชาตินะ ก็มันมีขึ้นมาเองตามธรรมชาติดังนั้นเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับพลังงานธรรมชาติของเขาเองโดยที่ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกใดๆนะไม่เหมือนไม้ที่เขาทำขึ้นมาถ้าเป็นไม้เนี่ยต้องผ่านการปลุกเสกถ้าไม่ปลุกเสกก็เป็นแค่ไม้ธรรมดา แต่ของแบบนี้เนี่ยเป็นหินนะอยู่มาหลายร้อยหลายพันปีแล้วพี่เขามีพลังงานจากธรรมชาติของในตัวของเขาเองนะ ไม่ว่าใครที่ได้ครอบครองเนี่ยก็ สาวติดอ่ะบอกแค่นี้นะครับผู้หญิงเข้าหาเยอะ นะผมได้ทดลองใช้แล้ว วันก่อนเมื่อวานนะครับผมนะก็สาวบ้านป่าติดงอมแงมอ่ะพี่เอ้ย นี่นะครับ เนาะทองกวาวก็ได้บอกกับผมไว้ว่าไอของชิ้นนี้เนี่ย นะเขาช่วยป้องกันภูตผีป้องกันภัยให้ผมได้จริงนะแต่อีกอย่างหนึ่งก็ มันจะเด่นไปทางเรื่องผู้หญิงซะเยอะผู้หญิงจะเข้ามาหาผม นะก็ให้ผมตั้งมั่นรักเดียวใจเดียวนะทองกวาวก็ได้สั่งเสียไว้ นี่นะครับ นี่ผมให้ดูใกล้ๆชัดๆนะ คือเป็นของธรรมชาติที่หาได้ยากอะพี่ ถามว่ามีไหมมีแต่ว่าหายากมากหินที่จะหารูปร่างทรงลักษณะแบบนี้ นี่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ผ่านการเจียระไนแต่อย่างใดนะดู เขามีเส้นรอบตัดของเขาด้วยเห็นไหม แม้แต่ตรงนี้เองก็ยังมีเส้นรอบตัดเลย นะครับ นะผมมีติดตัวไว้ก็ <clears throat> นะสาวเข้ามาวุ่นวายนะมีใครอยากจะได้บ้างหรือเปล่าพี่ ใครอยากจะได้คอมเมนต์กันเข้ามานะผมให้ได้นะครับผม นี่นะ ผมให้ได้นะแต่ว่า ผมก็ไม่รับประกันนะว่าผู้หญิงจะติดหรือเปล่า นะครับผมเพราะว่าบางทีพี่ ไอ้ของเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเอง มันอยู่ที่ ความพึงพอใจอ่ะพี่นะรูปร่างหน้าตาสาวๆไอ้ผู้หญิงชอบไหม นะครับผม ก็ ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้ของพวกนี้เสมอไปบางทีมันอยู่ที่ตัวเราด้วย นะถ้า เราไม่มีเงินเลี้ยงข้าวสาวเลยอย่างเงี้ย สาวเขา ก็เมินนะครับผมนะมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ไอ้ของพวกนี้เสมอไป นะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าของพวกนี้มันก็มีส่วนนะ อะไรขยับนะ มีบางอย่างมีใบไม้ขยับ ตรงนู้นนะทุกคน ไม่รู้ตัวอะไรนะ อะไรวะ เฮ้ย เอาห่ามึงตามกูมาวะ เฮ้ยพี่ ไอตัวนี้เหมือนที่ผมเคยเจอบนต้นไม้นะ ที่มันฉุดกระชากทองกวาวไปอ่ะ มึงตามกูมาถึงนี่เลยเหรอ มึงเป็นตัวอะไรวะ มึงตามกูมาทำไม ตามกลับไปบ้านนี่ยุ่งเลยนะ ผมกลับไปไม่ได้กลับไปตัวเปล่าเดี๋ยวพาผีเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อแม่ด่าเลยนะอย่างเงี้ย เฮ้ย เป็นใครอ่ะ มาตามเราทำไม ต่างคนต่างอยู่ดิ โอ้โห ต่างคนต่างอยู่ดิวะ มึงจะเอาอะไรจากกูอีก ผีอะไรวะหน้าตาน่ากลัวมากพี่ ผีอินเดียปะวะ ไม่ได้หรอกถ้าตามผมกลับบ้านไม่ได้ต้องบอกให้มันจบตรงนี้ มึงต่างคนต่างอยู่ มึงอย่าตามกูกลับบ้านนะ ต้องกินหินสักลูกไป กลับไปบ้านของมึงไป ไปที่ของมึงซะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับกู ไปดิ มึงกลับไปบ้านมึงไป เอานิ่งอีกนิ่งอีก กลับไปที่ของมึงซะไป โอ้ย แม่งยืนนิ่งเลยนะผมควรจะต้องไปนะไม่ใช่มัน ออกจากป่าแห่งนี้ดีกว่า ถ้ามันตามผมกลับไปบ้านได้ก็เดี๋ยวเจอหมอผี นะครับ เดี๋ยวเอาหมอผีมาปราบถึงบ้านเลยถ้าไอ้ตัวนี้ตามกลับไป หน้าวะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือผีป่านะผีไม่ใช่ผีป่าธรรมดาโคตรพ่อโคตรแม่ผีป่านะ เป็นผีป่าที่เขามีฤทธิ์นะครับผม เหมือนว่าเขาได้รับการบูชา จากใครผมไม่รู้แหละแต่ถ้าผีธรรมดาเนี่ย เขาจะไม่แต่งตัวดีแบบนี้ แสดงว่าผีมันได้รับการบูชามีคนส่งอะไรให้นะครับผม ดูดิ แต่ว่าปัญหาใหญ่สำหรับผมแล้วนะที่ผีระดับนี้ตามผมอะ ดูจากรูปร่างท่าทางนะการยืน ยังไงก็ผีพี่ ถ้าผมกลับไปถึงบ้านแล้วยังตามมาก็มันเก่งเกินไปแล้วล่ะ ต่างคนต่างอยู่ซะกลับไปที่ของมึง เราไม่มีอะไรต้องผูกเวรผูกกรรมต่อกันนะ ไม่เคยไปทำอะไรให้มึงเลย อย่าผูกเวรผูกกรรมกันเลยดีกว่า ต่างคนต่างอยู่ดิ กวักมือเรียกด้วย ออกจากป่าแห่งนี้ดีกว่า อันตรายแล้วนะครับทุกคน ผมจะเดินทางกลับบ้านผมแล้วนะ หาวิธีปราบมันยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังตามผมอยู่หรือเปล่า ถ้ายังตาม โอ้ อะไรมันโป๊ะเชะขนาดนี้ เดินมาพอดีหล่นใส่หัวพี่ ไปรีบออกแล้ว